มันเก็บได้แค่ทีละสองนาที การต่อไปนี้เป็นการถ่ายทำการเดินทางขึ้นสู่ยอดเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี มากันแล้วครับทีมงานครอบครัว นี่คือเส้นทางอันโหดอ้าวลงขวาครับลงขวา ลงขวา อ้าวเข้าซ้ายครับเข้าซ้ายโอ้ขึ้นขวาต่อ ขึ้นขวาต่อโหดไหมครับโหดไหมเอาเข้าซ้ายลงไปแล้วครับ ลงไปแล้ว ครับ ทุกคนสีหน้าอิ่มอุ่น ลงซ้ายออกไปแล้วก็เข้าซ้ายครับเข้าซ้ายแล้วก็เบียดขึ้นขวาเลยครับ เบียดขึ้นขวา เส้นทางอันโหดขึ้นสูงไหมครับสูงไหมครับ เอ้สุดยอด จับไม่อยู่เลย
จับไม่
ดูสีหน้าผู้โดยสาร สีหน้าผู้โดยสารแต่ละคนครับหน้าซีดไหมครับ ซีดไหมซีดไหม
ไม่ได้ชุดยาวเลยมาเนี่ย
สีหน้าผู้โดยสารแต่ละคนดูดูดูซีดไหมซีดไหมดูรถตามมาอีกเยอะ งานการถ่ายทำเดี๋ยวไปอัดยูทูบ สุดยอดเลยครับ ขึ้นแล้ว โอ้หลบซ้ายหลบขวามันรู้ทางกันจริงๆ ขาขึ้นวิ่งขวาสลับเข้าซ้าย
ซ้ายฝรั่งหน่อยซ้ายฝรั่งหน่อย
ไหนอะ
ฝรั่ง
โอ้ครับขึ้นมาค้นแล้วครับครึ่งทางแล้วครับ โอ้ทางโอ้คนจับจับให้ดี ไอ้คนโหหล่นไม่คุ้มนะเนี่ย โอ้สุดยอดเข้าซ้ายครับเข้าซ้าย ต้องรู้กันนะครับไม่งั้นเรียบร้อยครับเอ้าชิดขวาครับชิดขวาชิดขวาอีกคันนี้ลงซ้ายไปแล้วครับ โอ้โหโอ้โหเข้าซ้ายครับ ทันไหมทันไหมโอ้โหเบียดเข้าขวาอีกทีครับ
แย่
ถึงแล้วครับถึงแล้วครึ่งทาง ต้องต่อรถอีกทอดหนึ่งนะครับโอ้โหเข้าขวาอีกทีครับ สีหน้าทุกคนที่ลงมาอิ่มบุญกันทั้งนั้นครับ นี่ครับครึ่งทางแล้ว ยอดเขาคิชกูฏเราขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วเราก็จะเดินทางกันต่อไป
ต้องหกถึงใช่ไหมครับ